พาไปดูเรื่องราวของคนหัวร้อนของการใช้รถใช้ถนนกันบ้าง ใจร่มๆเย็นๆนะคุณนะในยุคนี้อย่าร้อนกันเลย
อืม
เนี่ยล่าสุดเห็นว่าเอาไม้เบสบอลน่ะ
อือฮึ
มาไล่ตีไล่ทำร้ายกันนะฮะเท่านั้นยังไม่พอครับอีกฝั่งมีปืนด้วยเอาจากไม้กับปืนสู้กันยังไงเลยเนี่ยไปดูครับ
อะไรอ่ะ
โอ้พี่เอ็ม เฮ้ยเฮ้ย
ไม่เอาพี่ไม่เอาโทษครับโทษครับ ยังไม่ได้ไล่เลยพี่ ขอโทษครับไม่ได้ไล่พี่ ไม่ได้ไล่เลย ผมพี่ดูหลังผมรีบไปส่ง ขอโทษครับผมรีบไปส่งปลา พี่ดูผมรีบไปส่งปลาไม่
กูก็มีปืนยิงปลา
ได้ยิงไม่ได้ไล่พี่เลย
มึงกล้าสาบานไหม
บ้านพี่ไม่ได้ไล่พี่จริงๆผม
ไม่ไล่มา
เอาเย็นๆร่มๆกันนิดนึงนะพี่นะ
เออ
ถ้าเห็นคลิปตัวเองตอนนี้เนี่ยมันรู้งี้ <laughs> รู้งี้อย่างเงี้ยนะ
ตลอดเลย
เนี่ยครับคลิปวิดีโอที่ชายคนหนึ่งขับรถกระบะสีดำปาดหน้าแล้วก็จอดและลงมาพร้อมกับไม้เบสบอลปรี่มาหาเรื่องชายคนขับท่าทีเกรี้ยวกราดไม่พอใจที่อีกฝ่ายเนี่ยขับไล่จี้ตามท้ายมานะขณะที่คนขับคันนี้ก็ยกมือไหว้ประงกขอโทษครับพี่ขอโทษครับบอกว่าไม่ได้ตามครับพี่ผมรีบไปส่งปลาครับไม่อยากมีเรื่องครับแต่ชายหัวร้อนก็เนี่ยแหละครับท้าทายให้คนขับรถน่ะลงมามาเลยตัวต่อตัวกันไหมล่ะมือเนี่ยแหละมาก่อนที่ชายหัวร้อนจะเดินไปหยิบปืนมานี่ฮะคุณผู้ชมไปดูนี่
พอแล้วพี่พอแล้วครับพอแล้วครับ อย่าไปถ่ายก็พอแล้ว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่สิงห์บุรีนะครับคุณผู้ชมครับนักข่าวก็เลยไปถามเรื่องนี้กับคุณวิชยุทธแล้วก็คุณสิริรักษ์เจ้าของคลิป ซึ่งบ้านแกก็อยู่แถบปทุมธานีครับบอกว่าวันเกิดเหตุขับรถกระบะจากปทุมไปส่งพันปลาดุกให้กับลูกค้าที่สิงห์บุรีพอมาถึงจุดเกิดเหตุลูกค้าโทรมาตามตนเองก็เลยเร่งเร่งแล้วก็ขับเร็วรีบให้ไปส่งให้กับลูกค้าแซงคันอื่นปั๊บปั๊บปั๊บพอมาเจอคู่กรณีนี่แหละขับตามท้ายรถบรรทุกซึ่งขับช้าจู่ๆก็เบี่ยงออกทางซ้ายตนเองก็เลยแซงไปจนกระทั่งมาถึงทางเลี้ยวเข้าซอยบ้านลูกค้าอีก100 เมตรจะถึงแล้วนะปาดหน้าแล้วด่าตามคลิปที่ปรากฏแกยังงงว่าเกิดอะไรขึ้นลองฟังฮะ
ไม่ได้แข่งไม่ได้เจอกันมาก่อนเขาก็แซงไปเพราะผมก็ขับธรรมดาไม่รู้เขาจะมาหาเรื่องอ่ะ พอเขาแซงเขาเบรกเลยตามคลิปเขาเบรกขวางหน้าเลยเราก็ลงมาถือไม้ก็คือโวยวายอ่ะเหมือนจะให้ยอมรับว่ามึงจี้กูมาใช่ไหม มึงขับห้าวหาเรื่อง แน่นักเหรอประมาณนี้พี่
หลังเกิดเหตุการณ์นี้นะครับคุณผู้ชมครับคู่กรณีเห็นว่าไปหยิบปลาชะโดในรถของเขานะ่ะโยนไปที่ถนนด้วยนะจนมีรถบรรทุกขับมาแล้วก็ ไปต่อไม่ได้คนขับก็ตะโกนเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นน่ะชายคู่กรณีบอกไม่มีอะไรเคลียร์กันแล้วเคลียร์กันแล้ว นะฮะแล้วก็ขึ้นรถขับออกไป พวกตนเองหลังจากส่งปลาเรียบร้อยแล้วก็เลยแจ้ง ความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็กลับบ้านตามปกติแล้วก็ฝากเตือนไปยังผู้ใช้รถใช้ถนนใจล่มๆเย็นๆจะได้ไม่บานปลายกันนะครับ ไม่รู้ว่าหลังจากนี้เนี่ยงานกระเช้า
เอองานไหว้สวย
อะไรจะมาอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไหว้สวยรวยกระเช้า
เออ
ข่าวช่อง 8 ครบเครื่องเคียงข้าง